กัดตะไคสบายดีและสวัสดีซีัทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ซ่องวันธรรมนาเก่าทุกคนเลยสบายดีย้มะเศร้าทุกคนตอนนี้กะประมาณหามุกปลายทุกคนเลยไก่สีแจงแนะกําลังคังหมอดเส๊กาเฟก่อนเขนเลยคอยออกไปหาละเศร้าไก่มันนี่พิสังเกตไก่มันนี่นะบ่คอยขันไก่มันเจ๊มเป็นอย่างแต่เก่ามาสุดเร็วเนี่ยขันดีดีแต่มาสุดนี่เงียบกิ๊บบ่คอยขัน เขามาแล้วก็ฝากก็ไล่ก็แซกก็ติดกต๊ะไม่เล้งใจต้องมาทำเลยเดอ้อกำลังค้างหมอกผ่าเด่เนห้อนเถอะหา,าข็ามาค้างขงยานี่ทางทีมงานก็บพิ่งตื่นใช่ไหมตื่นแล้วบอยังกากอยู่ไปได้หน,า,นาวๆเลยกากฟังเสียงไก่ <laughs> เป็นมิดๆเนาะไก่บวกขั่นมือนนี่โอ้ว่าจะออกไปแต่เศร้าและแต่ไก่ยังบวกขัน่น ขาใกล้ขันอยู่เดี๋ยวฟแล้วพ่ะจะค่อยไปเพราะว่าเขาได้ออกไปอะไรสชวนงชัยกลับเขามาแคมป์นี่ประมาณเก้าโมงหาสิโมงเได้กลับมา,ามนะเทอ่สิบเอ็โมงเขาฮอดแคมป์นะเลยเยวเฟ่เพาะวมันอยากเข่าคนนี้ กินกาแฟ,ฟ,ฟแล้วออกเดินทางอะไรทุกคนเลยู้ดีกำลังแจ้งแล้ว่าเฉียวออไปเศร้าอยู่ไก่บุขันนน่นเลยเป็นไรไก่บุคขันันล้ไบ่ได้ออกไปเศร้าเอาพวงจุดมันอยู่ยาด้ยมีเศษตัวหนึ่งหั่นนะไปแล้วพึ่จักอัน ออกคนปโอ้โหเถิงไม้ไดิพู้ไปไหนดินี่เขาหลอดปุ้บลงมานี่ยยี่เสียงห้งโอกโอกโอ๊กดูโอ้จะเสียดายนะเด็กถือบุถือเด็กออาปุ๋ถือน,อน,นะกกไม้กกนี่โอ้เห็นอยู่ป่ายผู้หัวสักกินลงมานี่ก็นยี่เสียงมันค้างโอกโอกโอกตอนแรน,น,นมาแต่พุ่นเล้แรนมาแต่ ทางพุ่นประมาณสี่ปลายเมตรนี่แหละสอบมองก่อนเจนไปทางไหนบุกนี่อหอกสองสามตัวนู้นี่ไก่แน่วงยาเนี่ยก็ตอน,อ,อ,อนแลนเข้ามามอมอชกอนยินเสียงค้างโอ๊ะโอ๊โอ๊โอยู่แต่มันเข่าโกน,นมันเจนทางไหนสอบมองก่อนอ่านด้ทึกเขาบ่ถือมันแลนแล้วนนคนไง อันนี้หัวศักรุมานนี่แหละไก่พูดส่วนใหม่นะมอนีดบุจักโอกโอกโอโคลดสอบกนอน่อนนีเขาโกดเนี่ยบนนอกโกดนี่คือเบดมีห้อยเลือดเท่าไงเหรเนาะ โกดนี้แหละทุกคนนี่แห่มางโกดนี่ก่อนก็ใลตอนแรนมาใส่มัน้องออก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 เดี๋ยวมันเดี๋ยวไม่ชีวิดล่มหายใจนะนุ่มๆยู่คนเลยคือเมียงเป็นนุ่มๆในเนี่ย ถาอยู่ในนี้ก็อาจจะเอาบ่ได้ระเบิง ฝากเด่อยก่อนโหเสียดายน่ะตกปุ๊กข้างในจะมันค้างออกออกออกเลยแหลดมาบุทันมันไปอยูข่ขากันเนียบโกรธดิค่ะแน่นทางนั้นนุม่นมๆด้วยนุมน่มๆอยู่ ฮ่าเรทุ่งทุงอยู่น่ะลัดนิไรกะอ๋อเลยคาในโกดเลยนะนขนขนมันติดติดมาน้ำใหม่คมนนล่น่ะในขนมันคา,าในแท้ ออกบ่ได้แล้วเอ,อ,บอาบ่ได้ไปคาในไม้นี่เดียวจะขนออกมาไม่โกนใหม่ไม่ได้เจาะน้ำต่อคาตัวไม้ซะแล้วการโบได้ก็ถือว่าบ่หมานมันเองโบอยู่กับบ้านไก่พ่นก็จะมาอยู่กลางอยู่แถวกลางไม่นา โอ้ตปอบสอบตัวจใหม่าตัวมังกรกัน เมื่อแต่นางถาเท่านะโบเขา่ามาให้บริสุกคักนะี่ถาก็เฮินนะ่มทุคนสุกกะดําหน่อยนกเล็มกินถ่าถากระหอกกระนายเขา่าโบเข่าตทนะ่นนกน้อยเห็นไหมนกน้อยบอกม็นนกน้อยจับแค่นให้โบหมานโบหมาน อย่าบึ่งมองกอนมองหน้าจะหมานมองอย่าม,มองเพอได้ปันเช่า้าอันทีมงานบม่มาณอย่างที่ว่ามื่อกี้กลับบ้านคนนี้นบม่มาณ้วกับแล้วครับใส่ลงเงินบ่ถึงมือบ่ถึงงามมันเลยบม่มาน <c oughs> เอาเลยหอดแล้ววะนี้ <c oughs> หากะอดอากร็บรอยบ่ ได้โลคคนบ้างนี่นี่ลกตัวนึงนี่กรข,ขุดเกตตัวนึงอ้าวคือได้ขุดเกตก็มีบาทน,นี่โอ้มีมแมงปลานะจงอ่างบ่อโอ้โหเพ็ดนหมานคนเล้หมานจงอ่างเลยตัวหนึ่งเขาปล่อยเลยแลน

ใดๆปะพยายามก่อนเห็นใช่ปะอันคอไ่เห็นซ่ําไม่ได้ซอกต่อคอยยางแรกขอไปใส่นะหรือบอหาบอเห็นงึดขอกะไรยากสนลีเในโกลนนั่นแงนุ่นุมนุบนุดทางทังเข้าไปแบบรูดพุ่นรูดพี่แล้วสิยาสิเมื่อทางอะไ ่กย็ยืมยืมของเขามากอะไรเนาะโอ้โหเป็นผิด <laughs> <laughs> ลงภาพนะยเหมือนเลยว่าอาญาเห็นบอกคนงานคนเลยเต็มมอง <laughs> โอ้มาปาร์ซี่อเนาะคนหมานี่แหละนับไงเด้นับโตในบุสูคอ,อยนี่ ปลาใหญ่ได้ป่ะท่ตัวเดียวตัวเดียวเขาลาะเออปลาเปาะถือหลายขนาดเลยโบขั้นด่างไงใส่เถิงจะมาถึงเนาะดีที่น้ำมันใสโุกท่านเดินผิดทางเนาะผิดทางเลยสามสิบปีตามสิบปีแต่หนึ่โอเคละหลายใดเขากับมือนี่ก็ที่ประมาณนี่คนนี่ที่ว่าบนน้อยหนาไผ่เขากับลายโตอยู่นี่ปลาขาวตัวนี้จะเป็นไงครับเดี๋ยวกะเต็มมองเลย มีแต่ป่าซิวเข่าเทนะ่านั้นโอตโสามสิกินจะอะไปิดก็้เทิงไเทิงเดีได้ปลาไม่ถึเวลาตเล้งทิง ป่าเขาก็ได้ยูทุกคน,นี่ยนะเครื่องหมอหนึ่งเสียดายแต่ด่างไงบ่ถือก็ด่า,ดางไงาถือได้หลายใส่ผิดหม่องแล้วด่างไงานะป่าที่จะได้ปิ้งปิ้งสุกใช้ผ้ากันเมื่อทุกคนเลยืันนี้น,น,นะพอขาเวียกทั้งบานเน่ยแต่้ากันจีงูจงอ่างต่อในงูจงอ่างตัวหนึ่งเห็ดต้มบ่ต้มจำเจวบ่ต้มจำเจีวต้มจำเจีวทุกคน น้มสดน้ำแทบแทบหรือน้ำคุณแค่ละน้ำคุณแท้บอโอ้ควันแท้นกเป้าไอ้ตกสองแล้วขาเห็นตกแขไปมันชือว่างนี้นะผนให้ต้นนั้นหรอวะมีอือมีโล่งต้นนั้นเลยแต่มันไม่ได้เหาไม่ให้ด้วอยู่ข้าง อย่างนี้ถูกปะลงมาเดียวแล้วไงเขียนในเข่าเนาะขึ้ต้องโต้ยกรมาหายต้นขอเห็นนะดินบุบบุบบ,บุบบุบนกเป่ามีมาใหา้อืให้ปฏิบัติถึงนี่หลายต้นมาให้อยู่หันแบบนี้บอนแคมเพานอนนี่เลยหลา้างเหลืองเหลืองเออเฮอเนาะ นแรกก็จะห้องยากนี่รุ่นนึงดับเนาะรุ่นนี้เมารุ่นเดีเดเนะโอ้เลยไม่เห็นน คู่คูแล้วเนาะมีคู่เลยแต่โหโลดแต่โหโลดโต๊ะเลยไปแล้วไปแล้ว มันเหลืองไหมโหมันคือม,เมะเขือเปียโนโหมันมีนี่ก็บมัพิษเลยวเหว่าอาเจ้าเมื่อยทนเลยจะจะขัวแล้วขนาดตัวน้อยนี่ขนาดตัวใหญ่ให้กระติกกว่านี้โอเคการน้ำป่าพ่ะก่ะหลายโตห <laughs> ลายโต <laughs> การน้ำป่ายังบ่วแล้ววัวนี่เอาเผ็ดกันนะ่ะโอ้ยปิ้งแล้วคนนะี่นะ ส่วนที่เป็นเห็ดแล้วนะแต่พอขึ้นมาหอมเด้หอมเด,ด้หอมปีงป่านี่นะปีงเรียบร้อยเลยส่วนงูเขากะควายเรียบร้อยแล้ยคน,น่ีนะมีถาต้มถ้าหมอนไปต้มใครเกี่ยมข้างหมอต้มงูก่อนคนเีย này mình pha lằng điều ấy chứ đâu à đi khỏi, khỏi con con ở ตัวหมานขึ้นปาลารอบนี้ก็ทนเลยบัพูนึงบัได้กับพูนึงได้ตต่มกัน,นปา่าอะไรปลากะลายนึงบนี่นี่หม้อต้มงูฐานปลดตะกอนอยเอาลงทนนี่นจะไไปซอกหาหมดสมมาใส่กอนม่ค่อยแสบเอาหมดสมมาใส่ต้มกันทน เออไข่มาเอาหมดหรือเอาไข่ทั้งหมดทั้งไข่นี่แม่งอันนั้นพร้อมชดีวน้ำฝนได้ทีอะไรคนนี่เดี่ยวงูลงก่อนบันนี่มือเบาถได้ตรงงูฟ้าขึ้นพักครบเนาะฟ้าสิพักแพวพักนั้นคือละหอม เขาขนาดใสม,มันเนาะหูมัน,นเห็นว่าเสื้อผ้าทำได้นี่ตัดเธือผ้าทำในผ่านมันต้องได้หูค่อจะมนีเอาหูโหงโูมันเหมาะกับผู้เท่าเลาเน่นผาทำเงินหรือว่าท่านเท่าว่าทําทำยังไหมยังเนาะดียังกำลังใบรุ่นขึ้นไหมผู้บบาวเฮิมผู้บบาวเฮิมบ่าะเบาเฮิมโอ้บีมันตึงเนาะบีเปนไง เกลียวฟ้าพาที่กับต่อมง,งูมันต้องเกลียวฟ้าพาเท่านั้นมันจะขัดคนะือประเด็นเปลี่ยงเลยวะทอมคือวันน,วนี้มีฝนเกลียวฟ้าพาฝนแล้วนไงสุดยอด ฐานเปื่อยจะหน่อยก่อนเนี่ยมันหยาบพุทปลาทะเลจะสดหรือเปล่าเานี่ยโกบ็บมีมีแต่ถ่าเอาหม้อต้มปรุงเขาปีปลาโตสีมังหันมาก่อนนนหมเปื่อยแต่บ่อออยอดครับ ซุกแล้วปะกินหางซิมบงซื้อซิมบงซุกไปซุกแล้วมันได้เปรย์อยยังหยาบอยู่น้อยนึงหยาบอยู่ฐานเปื่อยดับอิ่มๆเนาะก็คือน้ำลายออกๆอะไทางนี้ส่วนปลาเฮากระยังมีซุกเนาะมาทำเนาะ ้มปลาไหลปลาไหลโคกปลาไหลมีเทสุกเป็นทีบลอยคนนี้ต้มปลาต้มสุดยอดเลยคนนี่แซ่บขนาดก๋วยเจลบีก็จำเจวบีขมลำเธอจะบปใส่ลายไ,ไยอะไรจำขมโพด bì mất nó to bì mình à, phi lực khá chắc là, cái phi lực nó, gỉn nó sương mệt, chắc cho nó ơi, ah, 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 สีสันเจยวบีย่างดีได้ไงหายากของหายาักหมมักน,นี่ใช่มันใช่มันตับแลว้ว่ะตับมันใช่มัน คือน้ำลายเอื้อกเอื้อกท้องกระหองเนี่นขาวๆเลยเนาะนัะนงผัดดำสีผัดขาวม,มาเยอะแบบงูหางหอ,งอมเนาะส่งเดียวเลยเบิง่งหนังมันเนะเมื่อละอไรแบบไหนเมื่อคอนเ้าหรืออะไรเ <laughs> พ็ปักเลยเีนป่านำม,มาทำไง ปีงเสือปลาพร้อมทนหน่อยปีปลาเนี่กับต้มงูปูเมนูมันนี่สุดยอดพอกินปิ้งเดียวอืมามาละคนเลยยิงเขาเส้มกันนี่อันนี้กับป้งปลานี่กะกับต้มงมูถือวโอ้เมนูพ่ออนี่ถือว่าสองแนวสองยานคนเลยอันนี้แจ้วบีได้หน่อยมา,ยามกินเขาเหกันแซ่บกันเลย หลังจากพานเขากินน้ำแล้วจะพาเดินทางกลับบ้านคนหนึ่งเพราะว่าติดภารกิจน่งพอเผ็ดกินหอนเมียแห้งก่อนอื่นเอาหมอลายน้ำไถ่เนี่ยก่อนคนหนึ่งเอาหมอนมีบีบ่เอากาผักกลับนะสิจำเจบีนะพักกอลมบตาหนะ ตัวเปลือยขักขนาดตัวพอดีเปลือยไว้เลยหนังมันคนไหนแชบดพี่แต้มยอดเจ้าบีคนยอด หยาบไปไเลยฝอ,อยเปื่อยขนาดน่ะยอดเลยเรื่มเปื่อยนี่คือว้าและมีผู้กินและกับผู้ไม่กินเนาะอ,อันนี้นะชวนคอยกับมีคอยมกักไปเลยต้องไปจะแซีบเลยเนอะเฮ้ยเจ้าบีจากบ้านดู้าต้องคนเลย ดูขนาดเห็นไหมส่วนตับนะส่วนไหนนะแมงนี่ตอมแล้วมันตับตับคุยแจว ญญตับในสุดยอดตับงูเนี่ยคุยเจียฟ้าผ่าใส่ัวโชคดีมีกูเดี๋ยวฟาดเห็นเจ้ามักได้ก็เลยเอามาเฮ้ กินก็กินยุ่อันนี้มีอันอกินแหละขนาดหนังกินข้าวยังเด็กกว่ายนะเจอมาอ้อหารัดเนื้ออ่ไรแล้วแม,ง,มงนี่หลายนะแมงนี่หลายอดทนเลยแล้วจะพากันปบนะอยู่บไรแล้วทีมงานน่ากับปบก่อนเลยนอนแมงอันนี้แล้ว ขึ้นเดคิวผิดตัวน,น้อยผิดแห,งห้งค่ะขึ้นคิวผิดลายทำถ่ายเลยหนังมันนี่ขัดคนเลยสุดยอดก็หนังมันนี่แหละหย่ํกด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 สีมันมีแซบไปเลยบ่ะอืมแําหนังมันได้หนังมันแล้ขัดหนังมัน นังมันสุดยอดรถหน,นังมันนี่แพและกินข้าวกินน้ำอิ่มกบพานเก็บเครื่องเก็บของคนเน่ยนะทำประเภทเก็บแล้วได้ บาดหน้า <Banana. S 1> นอนนนอแถวโมอมอนาะมีากอืมแม่งมันนี้หลายมาีไรฮะไอเหากินน้ำแล้วกทะท่านี้ทิ่เก็บเครื่องกันทุนเลยท่านด้เก็บซ้ำหนึ่งกันเชฟพากันเดินทางกลับบ้านทุกคนเลยเอามิแตสสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้ก่อนขอ,ขอบคุณขอบใจบุษกรสุคนครับ z มคลิปแต่ต้นจเจบโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกใหม่ทุกคนเลยตอนนี้คลิปนี้บ๊ายบายสบายดี